เจ๊สวัสดีจ้าวันนี้เนาะเดี๋ยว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 วันนี้ปุณต่อเติมบ้านเดี๋ยวจะพามาดูช่าง มาดูประตูดีกว่ามีของจะอวด แทนแทนแทน นี่จะอวดอันนี้ด้วย ไอ้ตัวตัวน้ำตกปุนปุนทำน้ำตกแล้วพอดีถ้าเกิดมีใครอยากได้ไอเดียน้ำตกสวยๆเนาะติดต่อช่างปุนได้เลย เดี๋ยว ขอโชว์หน่อย เดี๋ยวนะคะเป็นม่านน้ำตกตัวนี้เป็นม่านน้ำตก มีน้ำพุด้วย เทนเทนเทนฮ่า สวยไหมคะสวยไหมคะ ดูวิวเลยค่ะคุณ เออ ให้เห็นชัดๆเผื่อมีคนสนใจจะทำน้ำตก เดี๋ยวจะขายงานช่างให้ <laughs> แล้วเดี๋ยวสักพักคุณจะพามาทำความรู้จักกับช่างที่เขาทำน้ำตกเนาะ จับมุมกว้างสิคะคุณ อ่าเดี๋ยวจะอวดสวนที่บ้านด้วยเพราะว่าวันก่อนมีทำคลิปสวนไปมีคนคนดูถ้าจำไม่ผิดคลิปนั้นปุณว่าน่าจะห้าพัน วิวอ่ะ อันนี้สวนนะคะสวนสวนที่บ้านแต่งเองกับมือ การจัดสวนนะคะคุณ ปุณว่าเราต้องค่อยๆค่อยๆจัดอ่ะแล้วเราจะได้แบบ มุมที่เราอยากได้ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยค่อยๆหาค่อยๆซื้อหรือไม่ก็ผ่านไปแวะบ้านเพื่อนค่อยๆจิกเขามาเนาะต้นไม้นี่วันก่อนเพิ่งได้สบายนางมา กะว่าจะเลี้ยงให้เขาโต ถ้าทุกคนเคยเห็นเนาะไอ้ตัวสบายนางอ่ะปุณว่าแบบมันเป็นพุ่มแบบที่ใหญ่มากอ่ะ ถ้าเป็นปัจจุบันก็ตามร้านกาแฟอ่ะปุณเห็นเขาชอบเอามาแฝนมันให้ความร่มรื่นดีชอบ ตัวนี้ก็เป็นเป็นเป็นหนวดฤาษี หรือว่าบางคนจะเรียกเคราฤาษีเนาะ อ่า อ่าเดฟ เดฟ ตระกูลเดฟอาจจะบอกว่าปุณซื้อมาแค่แบบสองสาม ต้นเองอะมาแยกซะเต็มสวนแล้วตอนนี้เพราะว่าแบบชอบอะไรที่แบบมันห้อยๆระยะระยะเนาะตัวนี้เป็น เป็นงานเป็นงานบานประตูไม้สักเนาะ คุณรีโนเวทบ้านใหม่แหละช่วงนี้อาจจะตอบไลน์ตอบตอบแชทตอบอีเมลลูกค้าช้านิดนึงเนาะต้องขออภัยด้วย เฝ้าช่างค่ะประมาณว่าเฝ้าช่าง อันนี้ผู้คุมงานมือหนึ่ง คิว ซี ช่างเวหันหน้ามาหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ช่างเวนะคะคนนี้ช่างเวฝีฝีมือแบบ ไม่ต้องพูดถึงอ่ะเขาการันตีว่าของเขางานดูแพงแต่ราคาย่อมเยาใช่ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ามีตัวช่วยด้วยค่ะ
ต่อมาได้นะ
อ่า จริงๆอ่ะใครสนใจต่อต่อเติมบ้านอ่ะติดต่อช่างเวผ่านปุณได้เลยหรือว่าเดี๋ยวปุณจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านด้านล่างคลิปวิดีโอเนาะ อ่า เอ่อช่างคะรับต่อเติมทั่วราชอาณาจักรไหมคะ
ได้ครับรับหมดครับ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีความรู้เกี่ยวกับงานประตูไม้ไม้สักมาฝากทุกคนด้วยนี่ตัวนี้อวดอีกแล้ววีเซียต้นวีเซียเนาะ ดอกสวยมาก ไม่แน่ใจว่าเขาจะออกดอกให้ปุณดูสักกี่วัน เพราะเกรงว่าถ้าเกิดดอกมันร่วงนะปุณว่ามันอาจจะไม่ออกให้ดูแล้วว่ะ นี่ รีโนเวทบ้านใหม่ค่ะช่วงนี้เพราะว่า ทำห้องสต็อกผ้าใหม่ เนาะถ้าว่าลูกค้าคนไหนเคยมารับสินค้าเองที่บ้านอ่ะก็จะเห็นว่าตรงตรงห้องห้องที่ปุณรีโนเวทตรงนี้อ่ะเดิมอ่ะจะเป็นห้องสต็อกสินค้าแต่ว่าปัจจุบันอ่ะ ไม่อยากไม่อยากใช้ทำสต็อกผ้าแล้วก็เลยเปลี่ยนมาทำตรงโรงรถเนาะปุณก็กั้นกั้นห้องเป็น ตัวสต็อกผ้าหรือว่าตัว หน้าร้านที่ว่าถ้าลูกค้าจะมารับของอ่ะมารับของที่บ้านได้เลยนะคะ ขายมาตั้งนานยังไม่เคยได้ พาลูกค้ามาดูหน้าร้านหรือว่าดูหน้าบ้านเลย เนาะ อันนี้เป็นวิวบ้านปุณเนาะส่วนตรงนี้ก็เป็นมุมมุมนั่งเล่นชิงช้าไอเดียแต่งสวนเอา เอ่อไม่ห่วงนะคะทุกคนสามารถเอาไป adapt ให้เข้ากับพื้นที่บ้านตัวเองได้อ่าตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นมุมข้างบ้านเนาะตัวนี้เป็นไม้ ไม้คอนวูดไม้คอนวูดใช่ไหมคะช่างช่างเว ไอ้ไม้ไม้ปูเนี่ยเป็นตัวคอนวูดหรือว่าตัวอะไรเอ่ยเดี๋ยวให้มาคุยกับช่างดีกว่าเนาะ อันนี้เดี๋ยวปุณจะพามาดูไอ้ส่วนที่ปุณปูตัวนี้เนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าไอ้พื้นที่ปุณเลือกใช้ตัวนี้คือไปเห็นตามรีสอร์ทแล้วแบบชอบนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกับช่างว่าไอ้พื้นตัวนี้เขาเรียก ใช้อะไรปูเนาะเดี๋ยวปุณให้คุยกับช่างเลยคุยไปดูไปอันนี้ก็เป็นช่างเว
ครับ พื้นใครสนใจพื้นไม้ตัวเนี้ยผมเทด้วยปูน เทปูนปรับพื้นเราได้ระดับปุ๊บผมเอาไม้พื้น
เออ
มาปูทับอีกทีหนึ่ง
อ่า
ใช้ตะปูปืนลมยิงครับ
เอ๊ะเอ๊ะช่างเวเกร็งหรือเปล่าคะรีเล็กได้เลย
จะได้ตำหนิ ใช่ อ่าจะได้ไม่มีตำหนิเยอะ
<laughs> เออ
จะได้ไม่เห็นรอยน็อตเยอะมันจะได้งานมันจะได้ออกมาเนียบหน่อยครับ
อืมเดี๋ยวนะมันมันมันเป็นงานปูด้วยไม้อะไรนะคะช่าง
ครับ
ตัวนี้
มันเป็นไม้พื้นครับ
อ๋อเป็นไม้พื้น
ครับผม
แล้วอย่างอย่างที่ที่ปุณอย่างเห็นเห็นอันนี้บอกเนาะแชร์ดีกว่าว่าไอ้ตอนช่างซื้อมาปุณมีความแบบ ตอนเห็นอ่ะเขาเขียนว่าไม้รั้วแล้วประหลาดใจว่าเอ๊ะแล้วเอามาปูพื้นให้ปุณแล้วทำไมเอาไม้รั้วปุณล่ะคะช่าง
อ๋อไม้แต่ละชนิด เราแต่เขาตั้งชื่อมามันชื่อไม่เหมือนกัน แล้วแต่มันยี่ห้อมันคือกอดตาช้างหรือของเชล่ามันจะมีหลายแบบไม้ไอ้นี่มันของตาช้างมันชื่อมันแบบนี้ครับ
อ่า
บางทีก็ทั้งเจ้าของไม่รู้มาถามผมปรึกษาผมผมเลยอธิบายให้ฟังมันเป็นไม้พื้นทั่วไปนี่แหละแต่ว่าแต่ละยี่ห้อชื่อมันไม่เหมือนกันเขาตั้งชื่อไม่เหมือนกันครับ
อ่า อ่า อ่าค่ะเอ๊ะแล้วตัวตัวนี้เราเราใช้ของไอ้ตัว เอส ซี จี เนาะ
ใช่ เอส ซีจี
ใช่ไหมคะ
ของตาช้างครับ
เอส ซีจี ตัวนี้โอ้โอ้ช่างบอกว่าอย่างดีนะคะถ้าว่าเนี่ยถ้าว่าสนใจแบบงานแนวประมาณนี้ปุณว่ามันซ่อนกลิ่นอายของความแบบ ร่วมสมัยอะได้ทั้งงานโมเดิร์นแล้วงานวินเทจถ้าอย่างคนชอบงานไม้ตรงนี้เรามาดูงานงานประตูไม้สักที่ปุณ renovate ใหม่นะห้องนี้ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำเป็นห้องคาราโอเกะเล็กๆ เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตติดน้ำตกดีกว่าเพราะว่าน้ำตกเราเสียงจะกระหึ่มมาก อ่า ใช้เป็นน้ำน้ำผุดหรือเปล่านี่มีจะอวดด้วย อ่ามีเวอร์ชั่นน้ำผุดด้วย ไอเดียช่างเลย นะคะ อ่า
ครับ
ประตูไม้สักนี่ช่างทาสีเองกับมือวันนี้ลงงานเอง ปกติจะใช้ลูกน้อง ลูกน้องจะบอกว่าฝีมือดีไม่ไม่แพ้ช่างเลยนะคะเขามีทีมงานแบบหูวันนั้นคุณจะบอกว่าอย่างเอามาถอดไอ้ไอ้ไอ้กระจกเนี่ยค่ะ เพราะว่างานปูนอ่ะมันเป็นงานยากเดิมอ่ะถ้าทุกคนเคยมาหรือหลายๆคนเคยมาหน้าตรงนี้อ่ะพื้นประตูปูนอ่ะมันจะติดแบบเป็นรั้วบ้านเลยจะไม่มีทางเข้าทีนี้ด้วยความที่ว่าเราอยากได้แบบให้เปิดหน้าบ้านเนาะเพราะว่ามันจะได้ปรับฮวงจุ้ยอะไรใหม่ก็เลยเออเปิดแล้วขยับเข้ามารู้ไหมคะว่าปุณให้ช่างเขามาตีงานอ่ะสามสามช่างอ่ะเขาบอกว่าเขาทำไม่ได้กลัวไอ้งานโครงสร้างอ่ะหลุดร่วงลงมาอ่ะ แล้วมันมันมันมีความรู้สึกว่าเออเดี๋ยวถ้าถ้าปุณเจอแบบช่างคนไหนมาแล้วบอกว่าอาทำได้คือเหมือนกับว่าถ้าอันอันนี้ปุณบอกว่าถ้าคนไหนที่บอกว่าติดประตูประตูกระจกอะประตูกระจกประตูเลื่อนอย่างเนี้ยแล้วอยากย้ายเคลื่อนที่ไปอีกที่หนึ่งที่เราอยากทำจะขนาดขนาดประตูที่ว่ามันมันมันเล็กกว่าของจริงอะมันสามารถย้ายได้นะคะเพราะว่าบางคนอะถอดประตูทิ้งซะเฉยๆมีความเสียดายทั้งที่ประตูบานนั้นอะปุณใช้มาแบบสิบกว่าปีแล้วเนาะ <laughs> อ่ะทีนี้มามาคุยเรื่องประตูไม้สักปุณอยากให้ช่างแชร์ความรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับประตูไม้สักเนาะว่าเออมันมีวิธีเลือกซื้อยังไง เออคุณสมบัติไม้สักเป็นยังไงบ้างสนนราคาโดยประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยแล้วแบบรายละเอียดการติดตั้งประตูอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเรามา เอ่อดูมาฟังความรู้จากช่างกันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าส่วนนี้จริงๆอ่ะปุณก็ไม่มีความรู้เนาะอ่า เดี๋ยวให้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 ช่างคุยไปทำงานไปดีกว่าจะได้รู้สึกว่าแบบบิ้วเป็นธรรมชาติเนาะอ่า
ครับสวัสดีครับงานประตูก็มันมีหลายชนิดนะประตูไม้สักครับ มันจะมีทั้งสักแดง สักทองครับมันจะมีสองชนิดแล้วก็สักอ่อน ก็สักแกมันจะมีลายสักครับแต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าชอบชนิดไหน ราคามันก็ไม่เหมือนกัน ราคาแต่ละไม้อะมันก็ราคาไม่เหมือนกันแล้วเนาะ
เอ๊ะแล้วเดี๋ยวนะคะช่างไอ้อย่างอย่างของปุณตัวเนี้ยมัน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 เป็นสักสักประเภทไหนเอ่ย
อันนี้ สักเหลืองอันนี้สักทองครับ
อ๋อเออเพราะว่าตอนสั่งอ่ะบอกบอกตรงๆว่าแบบไม่มีความรู้ด้านนี้เลยจริง
อันนี้มันสักทองแล้วก็จะมีสักแดงมันจะออกแดงเลยครับจะมีสองสัก
ๆเออ อ๋อประมาณว่าคือตอนตอนสั่งอ่ะสั่งในสิ่งที่ชอบอ่ะบอกว่าเอ่อหาภาพใน
อ่า อ๋อครับ
Google แล้วก็อ่ะบอกว่าอ่ะต้องการฉันต้องการแบบนี้ทำได้ไหมอ่ะทำได้อ่ะจัดมา
อ๋อ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เราผสมสีเราจะชอบสีแนวไหน
<laughs> เรามาคุยรายละเอียดไม้สักกันต่อจ้ะ
ยังไม่สักยังงูชี้แจงไปเมื่อกี้นะไม่สักสักมีอยู่สองชนิด สักสักทองสักแดง สักแดงจะมีสักทองสักแดงสักแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกจะมีสักหลายอย่างเหมือนกัน สักอ่อนจะมีไม้อ่อนแล้วก็ ไม้แข็ง
ลืมลืมตัวไมค์
ไม้ออกเนื้อแข็งแล้วก็
เนี่ย เสียบไว้ได้เลยค่ะ
ออกแบบไม้แข็งเลยแล้วก็ไม้เก่าถ้าไม้เก่ามันจะราคามันค่อนข้างจะสูงนิดหนึ่งครับ ถ้าไม้สักอ่อนปุ๊บราคามันค่อนข้างจะถูกนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นอยู่ที่ลวดลายด้วย ถ้าเราลูกค้าจะเลือกลวดลายเยอะราคามันจะสูงขึ้นครับถ้าเอาลวดลายแบบธรรมดาราคามันก็จะถูกแต่เช่นค่าติดตั้งช่าง ลูกค้าซื้อมาแล้วช่างติดได้ ประตูทุกชนิดติดได้หมดรูปลายรูปแบบช่างติดตั้งให้ได้หมดครับจะเอาแบบไหนก็ได้แบบบานสวิงก็ได้หรือบานแบบบานเลื่อนก็ได้ แล้วก็แบบบานเสียมเสียมก็ได้ช่างติดตั้งให้ได้หมดครับแล้วแต่ลูกค้าชอบถนัดสั่งมา พวกช่างติดตั้งก็ได้หมดครับขึ้นอยู่ที่ลูกค้าเลือกสีสีแบบไหนเอาโทนอะไรช่างผสมให้ได้หมดทาให้ได้ครับชนิดตัวนี้เขาเรียกว่าสีสัก
สีสักเนาะสีสักทอง
สักทอง เป็นเป็นธรรมชาติของไม้ครับเราไม่เคลือบอะไรทาสีธรรมชาติของไม้เลยขึ้นอยู่ที่ลูกค้าชอบจะชอบแบบไหน
เออ
ทางช่างสามารถทำให้ได้หมดครับ
นี่จะบอกว่าตอนแรกคุณจะเอาสีเดียวกับพื้นนะคะแต่ไอเดียช่างไอไอเดียช่างบอกว่าอุ้ยคุณปุ้นถ้าเกิดมันสีเดียวกันมันจะดูมืดแล้วเดี๋ยวจะยุ่งอ่าก็อ่ะดูใหม่ไม้สักก็สมควรจะเป็นสีไม้สักช่างบอกงี้
ใช่มัน เพราะว่ามันจะไม่ไม่ตัดกันถ้าเอาสีเดียวมันจะมืดไปครับผมเลยแนะนำว่าเอา
เออ
ธรรมชาติไหมอันนี้เขาเรียกว่าสีธรรมชาติของไม้
อ่า สีธรรมชาติ
เวลาเราทาไปแล้วปุ๊บเนื้อไม้มันจะขึ้นมาเองครับเนี่ยเวลาทาแล้วเนื้อไม้มันจะลายไม้มันจะขึ้นมาเองครับธรรมชาติดูธรรมชาติของมัน
โอ้ยแต่เสียดายคุณไม่ได้ถ่ายอ๋อนี่อย่างอย่างอย่างตรงนี้อ่ะตรงตรงนี้ดีกว่าค่ะคุณเนี่ยงานไม้เข้ามาแบบคุณสั่งมาแล้วแบบมาแบบยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้อะไรเลยจริงๆอ่ะแนะนำให้ให้ให้ช่างแนะนำดีกว่าเนาะว่าเออเวลาเราติดตั้งประตูประตูไม้อ่ะเวลาเราสั่งงานอ่ะเราสมควรที่จะให้ช่างเขาช่างช่างทำประตูอ่ะทาสีในส่วนของไอ้ตัวประตูมา หรือเปล่าคะหรือว่าเดี๋ยวช่างมาเก็บงานเองจะทำงานง่ายกว่า
ใช่แต่ที่ขึ้นอยู่ ที่ลูกค้านะฮะตามหลักถ้าเรามาเก็บงานในนี้งานมันจะดูเรียบร้อยกว่าเพราะว่าถ้าให้เขาทาสีมาแล้วช่างมันทำงานลำบากนิดนึง
อ่า อ่า
กันรอยครับ
อ๋อเดี๋ยวเพราะว่าเวลาการขนส่งอย่างนี้เนาะมันจะขีดข่วน
กลัวเป็นถลอก อ่าอ่าคนส่งเวลาเรามาติดตั้งปุ๊บถ้ามันเป็นรอยมาปุ๊บ
อ่า
เรามานั่งขัดไม้เนี่ยมันจะไม่ไม่ค่อยเท่ากัน
อ่า อ๋อค่ะ
เนื้อมันไม่ค่อยเท่ากันเวลาเขาทามาสีดีไหมมันก็ดีแต่ว่าช่างทำงานลำบากนิดนึงครับ
อ่า อ่า
ถ้าเขาทามาแล้วก็ต้องขอสีเข้ามาด้วยแต่ว่าทางช่างผสมไม่ถูกแล้วถ้าเขาผสมแบบไหนใส่อะไรไปมั่งเราไม่รู้ต้องขอแม่สีเข้ามาด้วย
อ๋อ อ๋อ อ๋อคือ คือทริคนิดนึงคือช่างแนะนำว่าถ้าเกิดเขาทาสีประตูมาแล้วนะคะต้องขอสีที่เขาทามาด้วยเพื่อเวลามาเก็บงานอะงานมันก็จะได้ละเอียดแล้วมันเป็นสีเนื้อเดียวกันเนาะช่างเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่เพราะว่าเขาผสมมาแบบไหนเราไม่รู้
เออ เออใช่
ใส่อะไรมั่งเราผสมไม่ถูกไม่เหมือนเขา
อืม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 
อย่างเหมือนก็เหมือนผมถ้าผมผสมไปแล้วคนอื่นก็ผสมไม่เหมือนผมแล้ว
เออ
มันจะไม่เหมือนกันไม่สม่ำเสมอกันครับ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วอย่างไม้ไม้สักอ่ะโดยปกติมันมันต้องสักกี่ปีอะคะช่างมันถึงจะเอามาทำประตูได้
สักจริงๆถ้าเอาจริงๆเลยสักพวกเนี้ยอย่างน้อยก็ต้องยี่สิบปีครับ
โอ้
มันจะดีเนื้อมันจะได้แข็งเพราะว่าพวกนี้มันสักเราจะมีอย่างที่ผมชี้แจงนั่นแหละมันจะมีลายสักเหลือเกิน
เออ เอะ
สักออง สักแกแล้วแต่ครับช่างทั้งเจ้าของบ้านจะเอาราคา
แล้วอย่าง
ถูกหรือเอาราคาแพงหรือเอาราคาปานกลางมันจะมีหมดไม้สักครับ
อ่าฮะ อ๋อแล้วอย่างอย่างงานงานเนื้อเนี้ยช่างว่ามันมันมันเป็นสักสักอ่อนเนาะมันไม่ได้
อันนี้มันสักสักธรรมดาครับ
สักธรรมดาทั่วไป
สักธรรมดาทั่วไปครับ
เออ
มันก็ไม่ได้มาแย่ขนาดนั้น
เออ <laughs> อ่า
ก็โอเคอยู่มันก็สักธรรมดาทั่วไปมันก็จะว่าว่า มันงานมันไม่ใช่ว่ามันสักแม่มัน ไม่ว่าธรรมดาเกินมันก็อยู่ประมาณปานกลางประมาณนี้แหละไอ้สัก
อ๋อมันก็ขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่ที่เราทาสีความชอบงบประมาณ
ความชอบงบประมาณ สีที่เลือกนะคะประตูไม้สักอ่ะแล้วอย่างอย่างเคยเคยได้ยินอย่างนี้ยช่างเอ่อความยืดหยุ่นของไม้สักอ่ะเราเราเราต้องเลือกยังไงเวลาเวลาซื้ออะต้องต้องถามคนทำไหมว่าอบอะไรยังไงไหม
ใช่ ถ้าอย่างพวกเนี้ยเขาต้องเขาต้องอบมา
เอา อ่า
มันไม่ใช่ไม้แก่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
มันจะไปอ่อนนิดนึงเขาก็ต้องอบมาให้เราแต่อบมาไหมผมตีลังกาได้ไหมนานๆนะถ้ามันเจอแดดมันก็เริ่ม
อ่า อ่าฮะ
หดเหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าหน้าฝนมันก็ขยายตัวออกได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันก็ไม่มากครับ
อ่า อ๋อคือหดแต่ไม่น่าเกลียดมันก็ยัง
ใช่ครับผม
ยังเปิดปิดประตูได้
ได้ เวลาเราจะใส่หน้าฝนเนี่ยปุ๊บ เราก็ต้องใส่ไว้ตึงๆไว้ก่อนเวลาหน้าแรงปุ๊บมันจะเริ่มหดเข้ามันจะดูไม่น่าเกลียดมันจะไม่ห่างเกินไป
อ๋อเพื่อ ให้ ให้ถัวเฉลี่ยการยืดหยุ่นของประตูในช่วงฤดู
ใช่ ใช่เวลาเราทำหน้าแรงปุ๊บเราก็ต้องมาไว้
ฝนฤดูร้อนเนาะ อืม
หน้าแรงปุ๊บเราก็ต้องไว้แบบ ไอเนี่ยบีบๆไอ้หลวมๆไว้หน่อยเวลาหน้าฝนมันจะมันจะขยายออกนิดนึงพวกไม้เนี่ยมันจะไม้อ่อน
อืมอืม
มันไม่ใช่ไม้แก่ถ้าไม้แบบไม่หดเลยก็ต้องไม้มือสองถ้าไม้มือสองปุ๊บมันจะแพง มันจะราคาแพงกว่าไม้มือหนึ่งครับ
อืม อืมแล้วอีกอย่างคุณจะบอกว่าการไอ้ประตูบานนี้มันมีความพิเศษกว่าประตูทั่วไปคือปุณเลือกไซส์ที่ที่มันใหญ่กว่าประตูทั่วไปโดยประตูทั่วไปนี้ขนาดเท่าไหร่นะคะช่างแปดแปดสิบสองร้อยใช่ไหมคะ
ทั่วไปแล้วประตูอ่าแปดสิบแล้วก็มีเมตรไอ้เก้าสิบสองร้อยแปดสิบสองร้อยอันนี้มัน
อ่า
อันนี้มันประตูพิเศษพี่เขาสั่งมาพิเศษตั้งหากมันก็เลยแบบไม่เหมือนกัน
พิเศษเฉพาะบ้านนี้
เฉพาะบ้านหลังนี้เพราะว่ามันจะกว้างหน่อยครับขึ้นอยู่ที่เราสั่งเราเอาขนาดไหนสั่งได้หมด
อ่า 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 เพราะว่า
เราเอาแบบไหนจะสั่งได้หมดครับ
อย่างที่บอกว่าทำไมประตูถึงต้องพิเศษนะคะเพราะว่าจริงๆเราอยากเป็นคนพิเศษ
อยากได้โล่งเปิดออกมาจะได้กว้างครับ
เอออยากอยากได้บานใหญ่นิดนึงแล้วแล้วขนาดเท่าไหร่แล้วนะคะช่างตัวนี้คุณที่คุณสั่งมา สองร้อยเอ้ย
สองร้อยสิบห้า
อ่า
สองร้อยสิบห้าครับสูงสองร้อยสิบห้า
อ่า บานเก้าสิบเนาะ
บานเก้าสิบครับ
บานเก้าสิบอืมใช่ มันเหมือนเป็น ทริค ไอ ของคุณเล็กๆน้อยๆอะค่ะเพราะว่าทำแล้วเออถ้าแบบสบายใจก็ทำไปเนาะอย่า
บานตัวนี้มันจะกว้างกว่ากว้างหน่อยมันจะสูงนิดนึงมันจะโปร่งครับ
เออ เออ
มันดูแล้วมันจะโล่งครับ
อื
มันจะไม่เหมือนแล้วประตูทั่วไปมันจะสูงสองเมตรไอ้นี่สองเมตรสิบห้าเซนมันเลยดูสูงนิดนึงกว้างนิดนึงมันจะดูโปร่งใสหน่อยครับ
ม อืมแล้วอีกนิดนึงนะคะช่างอย่างการติดตั้งประตูไม้ประตูวงกบพวกนี้เราจำเป็นไหมที่ว่าเราต้องใช้ช่างมืออาชีพหรือว่าช่างที่แบบเขามีความถนัดเฉพาะงานอย่างเงี้ยค่ะ
มันจำเป็นครับไม้สักครับถ้าเขาซื้อมาแพงๆแล้วถ้ามันเสียแล้วมันทำอะไรไม่ได้มันเสียเลยครับ
เออ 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 มันเสียเลยใช่ไหมคะ
ผมอยากแนะนำมาต้องเลือกช่างหน่อยครับอย่างติดตั้งประตูครับดูว่าเขาถนัดไหมชำนาญไหมชำนาญกับงานไม้ไหม
เออ เออ
มันจะได้ความเสี่ยงมันจะน้อยลงหน่อยครับเพราะว่าถ้าช่างทั่วไปก็ติดได้ไม่ติดได้มันถ้ามันเสียแล้ว
อืม อ่า
ถ้าเขาแก้ไขอะไรไม่ถูกไม่เป็นเนี่ยมันจะเสียของเลยครับ
อืมแล้วแล้วแล้วอย่างอย่างตัว วงกบประตูจริงๆอ่ะตัวนี้อ่ะอืมช่างถ้าอย่างเขามีความชำนาญเนี่ยระยะเวลาการติดตั้งเขาประมาณสักกี่วันคะเผื่อทุกคนแบบมีปัญหามีธุระที่ว่าต้องต้องทำหลังจากติดตั้งประตูอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างเงี้ยก็ประมาณสองวันครับ
สองวัน
พร้อมติดทาสีเสร็จหมดประมาณสองวันติดตั้งครับ
อันอันอันนี้คือสำหรับช่างที่แบบชำนาญการใช่ไหม
ครับอยู่ที่สองวันนะครับเพราะว่าติดตั้งประตูมาไม่นานหรอก
อืมอืม
ช่วงขาด ทาสีขาดเนี่ยมันจะนานป๊อนี่มันจะนานนิดหนึ่งครับต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับมันจะละเอียดหน่อยครับ
อืม อืมโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดทุกคนหรือว่าลูกค้าปุณที่ว่าสนใจงานงานติดตั้งวงกบประตูหรือว่างานงานต่อเติมบ้านพวกนี้เนาะปุณก็เดี๋ยวปุณทิ้งเบอร์เบอร์โทรช่างไว้ให้แล้วกันเนาะเพื่อจะได้เอ่ออยากได้งานแบบสวยๆหรือ
ครับผม
modern modern เนาะช่างทำได้หมดเพราะว่าที่มาอัดคลิปอะบอกว่าประทับใจช่างในการต่อเติมบ้านครั้งนี้มากๆแล้วปุณก็แบบมีแนะนำไปลูกค้าในหมู่บ้านหลายหลายคนแล้วนะคะบาย
Cause you've been a good friend.